ผลิตภัณฑ์ถั่งเช่า Cordythai
ช่วงนี้มุมที่สามมุมเศรษฐกิจนะครับหนุ่มอารักษ์มาสมทบแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ชวนเข้ารายการเร็วกว่ากำหนด
ครับ
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเชิญพลเอกประยุทธ์นะฮะมาพูดนะฮะในหลังหกโมงเย็นนะ
บวกอีกหกก็นับจากนี้ไปปีหนึ่ง โดยสรุปผมเชื่อว่าวันนี้ปีหน้ารัฐธรรมนูญคงจะเสร็จแล้วก็อาจจะประกาศใช้ได้แล้ว ต้องขีดเส้นใต้คำว่าประกาศอาจจะประกาศ ไม่ได้ตกติดยึกยักหรอกเพราะว่าต้องคิดถึงเวลาที่นำขึ้นกราบบังคมทูล หลังจากนั้นทรงพิจารณาและมีพระ
รับช่วงนี้ค่ะไปติดตามกันที่หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่โชคดีนะคะสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมแจกจริง Spring News ค่ะหมายเลขสามหมายเลขนี้นะคะเดี๋ยวรอการติดต่อกลับจากทางทีมงานเพื่อที่จะรับเสื้อโปโลทั้งสามตัวนะคะแล้วก็กล่องรับทีวีดิจิทัลค่ะ Planet Com นะคะหนึ่งหมายเลขด้วยกันค่ะ และนี่คือทั้งหมดนะคะของสามมุมข่าวในวันนี้ค่ะรายการต่อไปรับชมรายการลับลวงพรางออนทีวีนะคะวันนี้ดิฉันปวีณา ปทุมมานนท์และทีมงานลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ